ถ้า DNA แบบเนี้ยเฮ้ยเป็นมีลักษณะเป็นผู้นำเว้ยเฮ้ย DNA แบบนี้มีเป็นนักสู้นะ DNA แบบนี้เป็นคนที่นักวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยมันมีติดถือตำราขนาดนั้นไหมฮะ
มีถึงขนาดนั้นฮะแต่ว่ายังไม่ scientific มากเพราะว่าข้อมูลยังไม่พอแต่ว่าพวกที่เป็นโรคทางพันธุกรรมทั้งหลายเริ่มชัดเจนนะ
อืม
เช่นโรคหัวใจนะฮะ
อืม
โรคเบาหวาน นะครับแล้วก็โรคทางพันธุกรรมหลายหลายอย่างอย่างเมื่อกี้คุณคริสถามเนี่ยมันจะมีอันนึงที่เขาไว้ตรวจเด็กเลยนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันตรวจโอ้โหมันตรวจตั้งแต่ เอาเป็นว่านะ เทคโนโลยีมันไปถึงขนาดว่าตอนตรวจ embryo อ่ะ เนาะตอนที่จะผสมกับสเปิร์มเนี่ยนะตอนที่เขาทำในห้องแลบเนี่ยก็ตรวจได้แล้วนะตอนที่เลือกไข่มาเนี่ยว่าเวลาจะทำ IVF อะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราสามารถจะเอา embryo เนี่ยไปตรวจ DNA ก่อนได้นะว่ามีปัญหาไหมนะ แล้วก็เด็กออกมาเสร็จเนี่ยนะครับก่อนกี่เดือนว่า6เดือนถึง3ขวบเนี่ยนะครับเราเจาะปลายเท้าเด็กนะครับแล้วก็เอาเลือดเนี่ยไปตรวจได้นะว่า มีปัญหาในโรค DNA อะไรบ้างพอเราตรวจแล้วเรารู้ก่อนเนี่ยนะครับเราก็อ๋อคนนี้น้องเป็นคนนี้เป็นปัญหาแบบนี้นะก็เขาก็ให้ยาให้อะไรก็สุดตอนนี้คือเกิดมาเป็นเด็กปกติแบบ ไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะถ้าเกิดเราไม่ได้ตรวจอย่างนี้เราก็ไม่รู้อันนี้ก็คือ สิ่งที่ เทคโนโลยีปัจจุบันมีขึ้นแล้วก็ ข้อมูล ทั้งหลายเนี่ยนะครับถามคุณหมอถ้าเกิดท่านยังไม่ได้อัปเดตมากเนี่ยจริงฮะสมัยก่อนเนี่ยผมไปยืนดูก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้มากนักแต่ว่าด้วย power ของ AI เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันออกมาทุกวันแล้วก็มันสามารถที่จะ เดี๋ยวพี่ใหญ่บอกเนี่ยนะ เราเคยดูเรื่องกาตาก้าไหมที่ออกมาแล้วก็บอกเลยไอ้คุณใหญ่คุณต้องเป็นวิศวกรนะ เอาคุณน็อตคุณมาเป็นภารโรงนะเพราะว่าคุณได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่า นั่นคือเรื่องหนังนะแต่ว่าผมว่ามันก็เริ่มจะจริงขึ้นเรื่อยๆว่ะเพราะว่า ไอ้เก่ง ผู้นำแข็งแรงสูงต่ำดำขาว ควบคุมอารมณ์ได้ดีพวกนี้มัน
เออมันมี
DNA มันบอกหมดเลยว่ะ
คำถาม